คือแมสต่อไปนะครับ
มาฝึกอบรมวันนี้ มาฝึกอบรมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับที่ได้ลองทำ
วันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
เยอะอยู่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรียนรู้อะไรบ้าง
ทั้งการดับไฟการใช้อุปกรณ์ดับไฟจากพี่ๆเขาครับ
อืม
ประโยชน์ของไฟป่าครับ
อืม
ทั้งโทษและก็ผลดีครับ
ความรู้มากขึ้นนะกว้างขึ้นแล้วก็ได้มา test มาทดสอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ได้มาปฏิบัติเนี่ย ก็ ดีขึ้นนะฮะมีความรู้มันมากขึ้นแล้วก็สบายใจขึ้นนะครับ
พี่นุชไฟป่าทำให้เกิดผลเสียยังไงบ้างครับพี่
พี่ถามนะพี่เกริ่นมาจากทางนู้นเดี๋ยวก่อน
ยังไงกับเราบ้างครับ
พูดไม่ถูกเหมือนกันครับ
พูดไม่รู้กัน เนี่ยครับ
ครับในการที่ให้เด็กได้รับความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการมาก เพราะว่า โดยการเข้าใจเนี่ยหลาย ๆ คนเข้าใจไม่ตรงกันว่าปัญหาไฟป่าต้องแก้ไขกันยังไงนะครับ เด็กวันนี้ที่มาเนี่ยเราต้องการให้รับรู้ว่าวิธีการที่ถูกต้องนะครับ เราทำไมจะต้องแก้ปัญหาเรื่องไฟป่าทำเพื่ออะไรนะครับ วันนี้ก็ให้เด็กมารับรู้เรียนรู้การเข้าไปทำงานในพื้นที่จริงเนี่ยเป็นแค่ส่วนที่เราคาดหวังเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อมีความรู้ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับในพื้นที่มาก นะครับ ปัญหาการดับไฟเนี่ยเราคิดว่าเป็นปัญหาปลายเหตุแล้วครับ
สำหรับบ้างครับ
ครับในเรื่องของชุมชนนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ย อาจจะมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถที่จะทำให้หลาย ๆ คนรับรู้ได้ ผมว่าการแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็คือ ดับไฟในใจของชุมชนให้ได้ก่อน นะครับ เมื่อไฟในใจของชุมชนที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยดับได้ ผมว่าปัญหาไฟป่าในพื้นที่เนี่ยจะน้อยลงโดยทุกภาคส่วนต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันนะครับ ไปโซไปแก้ปัญหากับชุมชนในพื้นที่ ในสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆของชุมชนครับ ก็ทุกอย่างก็จะสำเร็จตามที่เราตั้งใจกันไว้